นี่คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่สุรินทร์แหมทำไมถึงมาทำกันได้ ไม่รู้ว่าพระจริงไหมนะคุณแชมป์คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วยกันดูหน่อย
อืม
จู่ๆก็เข้ามาหลอกคุณตาค่ะ ที่เปิดร้านขายของชำ
ครับ
เอาเงินในลิ้นชักไปลองดูวงจรปิดกันหน่อยค่ะ
ผู้ใด ฮะ อยู่กับผู้ใด อยู่ผู้เดียว พุทธให้ลูกพี่เนี่ย เออโอ้โห เออ เดียวเดียวลูกเต้าลูกเตะมั้ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือคลิปเหตุการณ์เหล่านี้ลูกสาวของคุณตาวัยเจ็ดสิบปีเนี่ยเอามาโพสต์บอกว่าพ่อเนี่ยถูกชายแต่งกายคล้ายพระขโมยเงินไปโดยนี่เริ่มต้นนะนี่จุดเริ่มต้นเลยก็คือว่าขับเก๋งสีขาวมาชะลอและเสร็จแล้วก็จอดจอดบริเวณด้านหน้าเสร็จแล้วก็ลงเดินมาหาคุณพ่อถามว่าบ้านนี้อยู่กันกี่คนชวนคุยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็เข้าไปด้านในอันนี้คือวงจรปิดด้านหน้าบ้านเข้าไปด้านในที่เปิดเป็นร้านขายของชำทางด้านของชายแต่งกายคล้ายพระก็ซื้อของซื้อน้ำหยิบน้ำจากตู้จากขวดนะทางด้านของคุณพ่อก็เปิดลิ้นชักคิดเงินทอนเงินไปอะค่ะโดยชายคนนี้เขาทำทีจ่ายแบงค์พัน
อืม
เพื่ออะไรจะดูเงินในลิ้นชักไงว่ามีเงินทอนอยู่เท่าไหร่
อ๋อนี่ ๆ ดู ๆ ภาพสะท้อนในกระจก
ชะโงกชะโงก
แอบดูซิ มีตังค์เก็บไว้เท่าไรอะ
เออนี่นะคะอ่ะอันนี้ก็คือทอนไปปกติอันนี้ยังไม่มีอะไรนะเสร็จแล้วเนี่ยก็ทั้งคู่เดินไปหน้าบ้านปรากฏชายแต่งกายคล้ายพระออกอุบายเฮ้ยตาอยากได้กระชายเดี๋ยวอุดหนุนตาดีกว่า
ครับ อืม
นี่เดี๋ยวขอซื้อกระชายเอาไปปลูกที่วัดหน่อยเอาตาขุดให้เลยได้ไหม
ครับ
ก็เนี่ยพักใหญ่เลยค่ะอยู่หน้าบ้านเอากระสอบกันมาเอาตาขุดขุดขุดเอาหัวนี่หัวนู้นหัวนั้นจนกระทั่งช่วงที่คุณตาเผลอไงกำลังขุดอยู่อ่ะชายคนนี้เข้าไปด้านในแล้วไปดึงสายวงจรปิดและขโมยเงินในลิ้นชักไปค่ะโอ้โหเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ด้านคุณตาเองเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม กรกฎาคมค่ะหลังจากมีพระเนี่ยมาขอซื้อกระชายไปปลูกพบว่าเงินแบงค์พันในลิ้นชักเนี่ยหายไปไม่รู้ว่าเกิดตอนไหนลูกสาวมาเปิดวงจรปิดดูค่ะก็พบว่าภาพในบ้านจู่ๆมันหายไป
อืม
เออมันหายไปได้ยังไงเพื่อนบ้านก็เข้ามาช่วยดูก็พบว่าสายปลั๊กวงจรปิดเนี่ยถูกถอดออกแล้วค่ะ
มาเขาบอกว่ายังไง มาเขาพูด
ก่อนหน้าเนี่ย กล้องมันยังติดใช้ใช้งานปกติตอนที่แกไปทอนเงินทอนอะไรให้ตาอยู่
อืม อืม
หลังจากนั้นก็ กล้องมันก็ดับไป
กล้องก็ดับ
ใช่ครับ ก็มาอีกทีหนึ่งประมาณเก้าโมงที่ที่ผมมาอีกทีหนึ่งเก้าโมงก็คือว่ามาเสียบกล้องให้ให้ใหม่ เพราะว่าลูกแกดูออนไลน์
เออพากันไปแจ้งความแล้วนะคุณผู้ชมด้านของลูกสาวเองให้ข้อมูลว่าหลังจากนำคลิปนี้ไปโพสต์ก็ต้องตกใจหลายคนมาให้ข้อมูลว่าโดนเหมือนกัน รถขาวแบบนี้ชายแต่งกายคล้ายพระแบบนี้เคยหลอกหลายที่หลายคนแล้วโอ้ยน่ากลัวนะคะ
ครับ
ยังไม่รู้ว่าพระจริงพระปลอมนะเนี่ยเออนะคะก็อยากให้ตำรวจเนี่ยตามจับกุมตัวให้ได้เพราะถือเป็นภัยสังคมค่ะ
เออ คือถ้าเป็นพระจริงก็จะขาดจากความเป็นพระเลย เพราะว่าศีลห้าคุณก็ทำไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
มาขโมยเงินชาวบ้านเขานะครับ
อืม
คุณผู้ชมครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนกัน และคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิว เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ